ว่าเครื่องกูจะขนาดไหน
<laughs>
ตอนเฮีย
ไปดีกว่า
มันไม่กระตุกเลยเว้ย กูว่าห้องมึงอับสัญญาณแล้วว่ะ
กราฟิกต่ำสุดเลย
กูว่าห้องมึงไม่โคตรอับสัญญาณเลย
เราจะชนะเกมนี้ไปด้วยกัน
แล้วก็แพ้ไปด้วยกัน
No
ขึ้น ขึ้นลงลงแบบเมื่อวานเลยอ่ะ
ไม่แพ้เว้ย เราจะไม่แพ้
อยากเล่นเหมือนไม่ได้เล่น
อย่านะลิเตอร์อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
โอ้ กูเจอทาชิ
เหมือน
ตูม
มึงนี่ ก็มาดิครับ ทาชิ เคียวกูเก่งๆเลยเฮีย
เก่งจริงเหรอเนี่ย ถึงกูจะแก่แต่กูก็ยัง
คุยแข็ง
แข็งมากเลย โอ้โหเหี้ยแทงกูโดนทีโคตรเจ็บให้ตาย เถอะ
First blood ไปส
เดี๋ยวบัตรอะ
ิ นี่ไง
เปิดซิ่ง
นี่ไง คุยแข็ง
<laughs> มึงทำให้ผู้เล่นไทยชี้เสียใจ โอ้เหี้ย
อาชีจะมาลงทำตูดมึงเอง
ยิงมันยิงมันยิงมันมันไม่ตายวะ
ทำไมแท้งเราแจก แท้งเราแจกเหรอ
โอ้ยเหี้ยแทงเราโคตรเปราะเลยเพื่อน
เสียชื่อแท้งหมด
มึงเล่นเนี่ยไอ้น้ำอ้าวไม่ใช่ดีกว่า
กูเล่นก็เหี้ยแล้ว
<laughs> สวัสด
กูเล่น
เฮ้ยมันเอาบัฟแดงีกู
โทษทีโทษที
ชิบหายแล้ว
หัวแล้ว
ไปไหนจ๊ะ
บัฟแดงกูพ่อมึงตาย้
โอ โห
ไปไหน
น
ไปไหนทาชิ ไม่เห็นจะเก่งเท่าไหร่เลยดิ
ไปเว้ยรัมเบอร์มึงเข้าไปไปควาย กูช่วยมึงเองกิจ
เบลดัมไม่ใช่เหรอวะ
น่าจะโดน กูเลยเรียกแทงกูไม่ได้เรียกเหี้ยเลย ไปไล่กิจหน้าที่มึงละแหวง
บุหลาดอยู่บน มันจ้องจะเล่นกูอยู่
จะจอดมึงอยู่
อ่ะอันติดกูมาแล้วพวกมึงรอจอดได้เลย
กูก็พร้อมจะสวนมันกลับ
ลำไม่ทันเลยอะแล้ววีล่ามันอยู่หายด้านล่างวะเนี่ย
สวัสดี มูราด ไปไหนจ๊ะ
นี่แน่มึงโดนแน่ไอ้โง่ถอยมาก่อนกิจ
โอ้ช
เลยมันฟิกหนี
กะหรี่
เฮีย มันเอา dark แน่เลย ดูทรงแล้ว
ใช่แล้วล่ะไอ้หนุ่มมันรีบจะอัญเชิญ มังกรหยก
เพราะเมื่อกี้แม่งก็เซตหยอดกูไป เกือบตาย
เข้ามาสิวะนั่งโง่
น้ำแรงมันฟิกบอกกูว่ะ
กูยิงนกอยู่ไม่ว่างว่ะงานยุ่ง นี่แน่ไม่แดกกูหรอก
การให้กูหน่อยได้ปะกูยามังกร
ได้เดี๋ยวกูยื้อให้
ดูสิ เอ้า มันไม่เอา dark
แทงมาช่วยดิ วันดีไอ้โง่
What do you mean
โอ้โหต้องมาอีก
ตึงตึงตึง
โอ้ my god ยิงแม่งเลย
มันมาอีกโอ้ยเอ้ย
What do you mean
ร้อย
เอ้ย อีห่าเอ้ยตามไม่ทัน
ตูม นะจ้า
เอ้า
โอ้ยตูมเปิดซิง
โดนล้านมังกร
แม่กูไม่ช่วยเหี้ยเลย
ประสาทเอ้ย ตูม ลัมเบอร์โชว์ดิไอ้โง่มีสมองไหมเนี่ย เออมีสมองไหม
อาชีอยู่กลาง
เบลดัมเพื่อนไม่ใช่ลัมเบอร์ no rubber
ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว
no rubber
โอเคเพื่อน เข้าใจแล้วเพื่อน ฉันเข้าใจแล้ว
มึงเข้าใจว่าคำว่าชื่อมันสลับกันอะ
เออ
ฉันเข้าใจแล้ว brother
กู เข้าใจเว้ยกูก็เคยเรียกแบบนั้นเหมือนกันนะเหี้ยชื่อแม่งคล้ายกันชิบหายเหี้ย
ใครเป็นคนตั้งชื่อว่าอย่าให้รู้นะ
GM ไง
GM กูตีนเหรอ
ทาชิกูแม่งก็หงอยไปเลยเหี้ย
เอาเลย กูว่าแม่งเล่นไม่เป็นมากกว่าวะ
เดี๋ยวเจอสกัด นักเล่นเล่นกล้ามแค่ข้างเดียว
อย่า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 ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหม อย่า เรียบร้อย
อย่าไม่เตะกระดาษไซ
<laughs> อย่างชอบ
สวัสดี โย
กระปูอ่ะ โอ้โหดูนั่นเสียงบายบราเธอร์
มันมาหากูสองตัวเลย อ่ะ <laughs> มันอติใส่ใครไว้เหี้ย
รัน
ไอ้โง่
รันเร็วบราเธอร์ อ๋อแทงกูเข้าไปโง่อีกให้ตายเถอะ
อืม
แล้วมึงจะเข้าไปหาแม่มึงเหรอฮะ ได้แบบมีสมองสิวะ
สวัสดี
เออแล้วมึงไม่ชนให้กูด้วยกูเหนื่อยใจกับมึงจริงๆโดนยิงนะ
ไปไหนเฮ้ยทาชิ <laughs> ไอ้เหี้ยนัดเดียวแม่งเกือบตายฮะ
โอ้
แล้วกูก็ฆ่ามันได้
กูได้ละ เรียบร้อยไอ้กิจกูให้ตายเถอะ เร่
เหี้ยเบลดัมแม่งไม่ชนเลยอะไม่งัดเลยอะ
เออนั่นดิ อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ตายด้วยกูไปละ
ได้ป้อมตึงๆ
อันตีกูไม่มีแล้ว
ข้างล่างเป็นไงบ้างข้างบนรู้สึกชิลมาก
อ้อย แล้วก็เรียบร้อย พิซซี่ถ้ามึงไม่ได้ขอให้มึงขี้แตก
ไม่ต้องห่วงนะทุกคน
เออ
เราจะดันป้อมให้พวกนายเอง
เออ เอาเลยบราเธอร์มุมป้อมมันซะ
ไปไหนทาชิ
เอากำปั้นเพื่อนกูไปกินซะ เดี๋ยวหมัดกูจะพุ่งไปที่หน้ามึง
กูพร้อมเซ็ตหยอดป้อม
ไม่ต้องสาบหรอกมั้ง
กูลงมาขนาดนี้แล้วนะ
ให้ตายสิ
พร้อมป้อมล่างเป็นของกูแล้วล่ะ
ระเบิดมันซะ
ได้เลย brother
โอ้ no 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 no
ไอซีคีอยู่ให้แหลก คอยดู
อืม ไอซีขยี้คิวฮะ
มึงจะฟังทำไม มึงฟังทำเฮียอะไรฮะ
เอากำปั้นเพื่อนกูไปกินนะเดี๋ยวผัดกูจะจุ๊บให้ดู
มึงด้วยเฮียเอ้ยมึงดีกว่า
นะพี่ละมอน
อ่าฮ่า
โอ้โหจุบกำปั้นเพื่อนกูนี่เป็นไงล่ะ อร่อยไหมล่ะข้าวปั้นอ่ะ
<laughs> หมัดเดียวเท่านั้น
โอ้
เปล่าหรอกหลายหมัดเลยอ่ะ
ไม่สิ
แรงไป
พูดในภาษาญี่ปุ่น
แรงไปอย่างนั้นเหรอ
ชิมโอบิกิริเพื่อนกูหน่อยเป็นไงล่ะ อร่อยไหมล่ะ โอบิกิริอะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าข้าวปั้นอ่ะอร่อยเลยอ่ะ
ฮัลโหลทาชิจัง โอ้ชิตมากันเป็นละเป็นสามตัวครอบครัว
โอ้โหครอบครัวกูไปแล้ว
เฮ้ยทำไรนะ ไอ้เหี้ย
มึงจะไปไหนน่ะ
ไอ้เหี้ยกิจอยู่ๆแม่งก็มา
เอ้า
อันตีกู
ไอ้สัตว์กูไม่ตกใจอ่ะ
คิดว่าเลือดมันเยอะไอ้เนี่ย
โอโนโอโนอย่านะอย่า
กูมาช่วยมึงแล
กูโด้ดเข้ามา
วกูมาช่วยมึงแล้วกูก็ไปแล้วไอ้เหี้ย
อยากเข้า ปั๊มเลยเหลือ400เพื่อนอย่าเข้าไปเลยดีกว่า
กูโดดเข้ามากูคิดว่าเหี้ยเอ้ยเลือดแม่งจะเหลือเยอะ
ถ้ามึง
กูโดดเข้าไปยังหล่อเลย
ได้เวลาอิฮีโร่ชานี่ไง
นี่ไงเซ็ตหยอดไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้
กูเซ็ตหย่อวีล่ามาแล้วเนี่ย
โห เรียบร้อย
เอ้า
มันหลบได้
เปล่าไอ้เหี้ยโดนอติกู
<laughs>
โอ้ยฆ่าไม่ได้เลยสักทีไอ้สัตว์ ไล่ต่อไป
ได้เวลา
แกนั่นแหละ
ได้
ไอ้เหี้ย
ตูม
เอ้าวัด
นั่นแหละไอ้ปั๊ด
มึงไม่ตายวะไอ้สัตว์เออโดน
อืม
มึงโดน เรียกว่าอะไรวะก่อไฟกูอะโดนก่อไฟกูไปซะแวร์นี่อะ
ทำไมวันนี้ให้ผักไม่ตึงจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย เกือบตายเกือบแล้วกูเกือบโดนบูหลาแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนกูโคตรตึงเลย
กูจำได้กูเก็บมูลาดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มันเพิ่งเกิดมามั้ง
ก็มีมัน กูไม่ทราบ
ยังมันวาร์ปหนีกูทัน
ได้เวลาขโมยบัฟฟรี ไม่ต้องใช้แล้วมูหลาดกูใช้เองเปลือง
ไอ้เหี้ยแม่งเดินเข้ามาเช็คพุ่มดีแม่งไม่ตีกูไอ้สัตว์กำลังวาร์ปเลย
อืม
ไม่มีหมามายุ่งแล้ววิ่ง
แค่นี้ก็ดันป้อมได้สบายแล้วไปไหนอะ
ตูม
ไปไหน อุ๊ย
อย่านะอย่า
อย่าไปติกุดไซ
อย่านะ อย่าไม่เตะกูจะใส่
ยาลาลานิกา โอ้ my
ข้างล่างดูน่าสนุกจังเลยนะ
ตามจะส่งเกียร์กูจะตายห่าไอ้เหี้ย
<laughs> ฉันกำลังไป
มึงพร้อมส่งมัน
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวสนามหญ้าจะล้อมไปด้วยเลือด
พร้อมเซ็ตหยอด
มึงพร้อมส่งมันไปลงนรกยังเพื่อน
ไปไหน พร้อม พร้อมมากไปไหน
ไอ้ฟันยังไม่ตายเลยเว้ยเขาเหี้ย
ใช่แล้วล่ะ
นาย top form มากเลยเพื่อน
สวัสดี
วันนี้มาตึง
แล้วประเด็น
โอ้ กิดกูเข้าแล้วจังหวะนี้กูเข้าตาม
โอ้โห
ออกแล้ว
อ้าวเฮียแตก
ออกไม่ทันด้วย
อ๋อเอ้ยอันติเบลล่ามันติดตามเอาไว้เฮียเพิ่งรู้
ถอยถอย ติดตามปรับใหม่ปรับใหม่ ซึ่งกูก็เล่นไม่เป็นอยู่ดีอ่ะ
อ๋อที่มันล็อกไม่ติดตาม
โอ้โหเอเรียน กิด
เฮ้ย
เอเรียน
ไปไหนล่ะจ๊ะมูราจะไปไหน
อ๋อแล้วเพื่อนมูละ
คิดว่าฟิลอ้าวไอ้เฮียแม่งอติพอดีอีกไอ้สัส สวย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 
อ๋อไปเหรอ ไอ้สัตว์ละไอ้สัตว์แดกปืนกลกูนี่มึงอ่ะ
ไปไหนฮะวิรา
ตูม
เฮ้ยเกมนี้ตึงจังวะ
ไอ้เกียตึงเพราะแม่งตัวเดียวเนี่ย
มึง รายต่อไปแกนั่นแหละไอ้หนังหมา
เสียงโคตรเหี้ย
หน้ากากหนังหมา
เหลือไว้ให้กูเล่นด้วยนะ
บากะ บากะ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  โอ้ยเฮียฝังสองตัวเลย
บ้าจ้า ตูม
อ๋อกูขอ
โอโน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 
ไม่ได้เลย
ไม่เหลือไว้ให้กูด้วย
ไม่ได้เฮียเลยกูอะ
เอาตีป้อมสิเออ
มาทำเฮีย
เอาดาร์กว่าเอาดาร์กอ่ะ
โอ้ยเฮียจะจบอยู่ละ
ไม่เอาแล้วจบเลย ยิงแม่งเลย
อุ๊ยอุ๊ยโดนจุ๊บโดนจุ๊บ
ผมไม่ใช่แครี่อีกต่อไปแล้ว จุ๊บเหรอจุ๊บเอาปืนกลไปกินก่อนนะ
เฮ้ยให้กูเอาดาร์กไปก่อนดิ
no
เดี๋ยวเพื่อนกัน
<laughs> no
เหลือมันแตกควยเถอะ
ประเด็นเราไม่เสียป้อมเลยเว้ยเกมเนี้ย
ใช่
เออ
เราตึงมาก
โคตรตึง
ไอ้เหี้ยเป็นแรงที่แบบลื่นไหลมาก
ไหลเป็นกระแสน้ำอ่ะ
ไหลแบบไอ้เหี้ยถ้าเทียบเป็นน้ำตกนี่ก็คือความเร็ว300 กิโลเมตรอะ
เอาซะอยากจะเป็นอสูรเลย
หาย
ไม่เป็นแล้วทำซึ่งเป็นเด็กไว้มึนๆดีกว่า
เท่ได้ MVP เท่ๆเลยอะ
15ตัวตายศูนย์ <laughs> ช่วยเหลือสี่มีประโยชน์จริงๆ
โอ้
โอ้โห
สามนะกูจะปั้นขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย